สวัสดี วันนี้พบกับวิวัฒนาการและธรรมชาติของฟิสิกส์ ไปเริ่มกันเลย ว่าไงปู คิดอะไรอยู่คนเดียวตั้งนาน ก็กำลังคิดอยู่ว่า ทำไมเราบินไม่ได้เหมือนนกกันนา วันก่อน ข้าเองไปเล่นอยู่บนน้ำตก ที่โขดหินน่ะ ร่วงลงมาก็เจ็บ แต่ถ้าเราบินได้นะ เราก็จะไม่เจ็บไง ก็แล้วมันจะฝืนกฎของฟิสิกส์ได้ไงเล่าบู แล้วกฎฟิสิกส์ที่ว่าเนี่ยนะ มันคืออะไรอะโฟ ก็ที่เจ้าร่วงลงมาแบบนั้นนะ ก็เพราะว่าแรงโน้มถ่วงของโลกยังไงเล่าบู วัตถุที่มีมวล ทุกอย่างบนโลก ย่อมถูกแรงดึงดูดของโลกกระทำ มีทิศเข้าหาศูนย์กลางของโลกใบนี้เลยนะ ทำให้เจ้าร่วงลงมายังไงเล่า และเจ้าจะฝืนกฎข้อนี้ไม่ได้นะ แรงโน้มถ่วงนี้ จะทำให้เราอยู่ติดกับพื้นโลกได้ไง แล้วที่เจ้าอธิบายมาเนี่ย มันวิชาอะไรเหรอโฟ ก็มันเป็นธรรมชาติของวิชาฟิสิกส์ไงเล่าบู เจ้าไม่รู้จักหรือไง แล้วทำไมเราถึงต้องมาศึกษามันเนี่ย งั้นก็ไปฟังกันเลย ทำไมเราถึงต้องศึกษาฟิสิกส์กัน แต่ก่อนอื่น ข้าจะลองไปถามผู้รู้ซะหน่อยนะ สวัสดี รามอนต้า ทำไมเราถึงต้องศึกษาฟิสิกส์ เหตุผลข้อแรกคือ ฟิสิกส์เป็นวิชาพื้นฐานที่สุดสาขาหนึ่งของวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ทุกสาขาใช้หลักความคิดของฟิสิกส์ ตั้งแต่นักเคมีที่ศึกษาโครงสร้างโมเลกุล ไปยังนักโบราณคดีที่ศึกษาย้อนดูว่าไดโนเสาร์เดินอย่างไร ฟิสิกส์ยังเป็นพื้นฐานของวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี ไม่มีวิศวกรคนใดออกแบบเครื่องมือที่มีประโยชน์ได้ใดๆ โดยไม่ต้องเข้าใจหลักการพื้นฐานที่เกี่ยวข้องก่อน เหตุผลอีกข้อก็คือ การศึกษาฟิสิกส์เป็นการผจญภัยที่ท้าทาย การศึกษานี้จะทำให้คุณซาบซึ้งถึงความงาม และการใช้ปัญญาอย่างมีเหตุผล ความเข้าใจโลกในเชิงฟิสิกส์ในปัจจุบัน มาจากฐานที่ได้วางไว้ด้วยยักษ์ใหญ่ทางวิทยาศาสตร์เช่น กาลิเลโอ นิวตัน แม็กซ์เวลล์ และไอน์สไตน์ อิทธิพลของคนเหล่านี้ได้ขยายกลไกออกไปเกินขอบเขตของวิทยาศาสตร์ และได้มีผลอย่างลึกซึ้งต่อวิถีการดำรงชีวิต และวิธีคิดของพวกเรา คุณสามารถมีส่วนร่วมกับความตื่นเต้นของการค้นพบเหล่านี้ เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะใช้ฟิสิกส์แก้ปัญหาในชีวิตจริง เป็นอย่างนี้เองสินะ เอ๊ะ แล้วเวลาการวัดในทางฟิสิกส์เนี่ย มันมีประวัติมายังไงล่ะเนี่ย อ้าว แอล นายมาพอดีเลย มีเรื่องจะถามหน่อยนะ คือว่าการวัดในทางฟิสิกส์เนี่ย มีประวัติความเป็นมายังไง แล้วเขาใช้หน่วยอะไรวัดนะ
งั้นจะเล่าให้ฟังก็ได้นะบู เมื่อเราวัดปริมาณใดๆ เราเทียบปริมาณนั้นกับปริมาณมาตรฐานหนึ่งเสมอ เมื่อเราพูดว่า รถพอร์ชเก้าสี่สี่ ยาว สี่จุดสองเก้า เมตร เราหมายความว่ารถคันนั้น ยาว สี่จุดสองเก้า เท่า ของไม้ไม้หนึ่ง ซึ่งเรานิยามว่ายาว หนึ่ง เมตร มาตรฐานเป็นตัวกำหนดนิยามหน่วยของปริมาณนั้น เมตรเป็นหน่วยระยะทาง และวินาทีเป็นหน่วยเวลา เมื่อเราใช้ตัวเลขบรรยายปริมาณฟิสิกส์ เราต้องบอกหน่วยที่เรากำลังใช้เสมอ การบอกระยะทางเพียงแค่ สี่จุดสองเก้า ไม่มีความหมายใดๆ เพื่อให้การวัดเที่ยงตรงและน่าเชื่อถือ เราต้องมีหน่วยการวัดที่ไม่เปลี่ยนแปลง และที่ผู้สังเกตที่อื่นสร้างขึ้นมาซ้ำได้ ระบบหน่วยที่นักวิทยาศาสตร์และวิศวกรทั่วโลก ใช้กันมีชื่อเรียกทั่วไปว่าระบบเมตริก แต่ว่าตั้งแต่ในคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมา ได้มีชื่อเรียกเป็นทางการว่า ระบบระหว่างชาติหรือ เอส ไอ ซึ่งย่อมาจากภาษาฝรั่งเศสน่ะ สำหรับหน่วย เอส ไอ เมื่อสภาวิทยาศาสตร์ฝรั่งเศสได้ก่อตั้งระบบเมตริกขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด มีความยาว หนึ่ง เมตร คือความยาวหนึ่งในสิบล้านของระยะจากขั้วโลกเหนือไปยังเส้นศูนย์สูตร เวลาหนึ่งวินาทีคือช่วงเวลาที่ลูกตุ้มยาวหนึ่งเมตรแกว่งจากปลายด้านหนึ่งไปยังปลายด้านหนึ่ง นิยามเหล่านี้ไม่สะดวกและยากที่จะทำซ้อนอย่างแม่นยำได้ และจากการตกลงระหว่างประเทศ ก็ได้มีมติให้เปลี่ยนแปลง ไปใช้นิยามอื่นที่ละเอียดกว่า และหน่วยระหว่างชาติที่เราใช้ในทางฟิสิกส์ อาจมีถึงสามหน่วยด้วยกัน นั่นก็คือหน่วยฐาน เอส ไอ หน่วยอนุพัฒน์ เอส ไอ และหน่วยเสริม เอส ไอ โดยหน่วยพื้นฐานที่เราจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับหน่วยฐาน เอส ไอ มีดังต่อไปนี้นะ ความยาวมีหน่วยเป็นเมตร มวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัม เวลามีหน่วยเป็นวินาที กระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ อุณหภูมิตามหลักอุณหพลวัตใช้เป็นเคลวิน ปริมาณของสารใช้หน่วยโมล และความเข้มของการส่องสว่างเราใช้แคนเดล่าละ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้วนะ ขอบใจมากนะแอล
โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันนะบู ไปละ
โอเค บาย การที่เราเห็นความสำคัญของฟิสิกส์ทำให้เราอยากเรียนรู้ฟิสิกส์อยู่ตลอดเวลา เพราะว่าฟิสิกส์นั้น เป็นเรื่องธรรมชาติใกล้ตัวเรา ในชีวิตประจำวันของเรา และทำให้เราได้เข้าใจหลักของวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์มากขึ้น ต่อไปเนี่ย ก็คงต้องใช้ชีวิตแบบระมัดระวังมากขึ้นแล้วนะ